สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็พี่แท่งครับผมนนท์ชานนท์ริกุลสุรการมารายงานตัวแล้วครับผมชุมชนที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวในวันนี้นะครับไปรู้จักกับชาวไทยข่าที่บ้านศกแมวครับที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ
สนับสนุนรายการโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชน วันนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวไทยข่าที่ชุมชนบ้านโศกแมวตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับบ้านโศกแมวเป็นชุมชนชาวไทยข่าที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่เมื่อเกือบสองร้อยปีแล้วครับโดยชาวไทยข่ามีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในแขวงสุวรรณเขตแขวงสารวันและแขวงอัตตปือของประเทศลาวครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราเดินทางไปทำความรู้จักกับชาวไทยข่านะครับที่ชุมชนบ้านโศกแมวกับน้องนนท์ชานนท์กันเลยครับในช่วงสำราญใจไปทั่วทิศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็พี่แท่งครับผมนนท์ชานน ริกุลสุรการมารายงานตัวแล้วครับผมซึ่งชุมชนที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวในวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับมาถึงจังหวัดนครพนมทั้งทีต้องมาสักการะที่นี่ก่อนครับวัดพระธาตุพนมครับ
พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีวอกและคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ประดิษฐานณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่มีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุครับ หรือว่ากระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้าเอาไว้นั่นเอง ซึ่งพระมหากัสสปะได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียครับ
คุณผู้ชมครับผมได้มาสักการะนะครับพระธาตุที่เป็นที่เคารพครับของพุทธศาสนิกชนริมสองฝั่งโขงเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับที่จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับชาวไทยข่าที่บ้านศกแมวครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชนเผ่าไทยข่านั่นเองครับกับการต้อนรับสุดอบอุ่นโอ้โห ผมนัดพี่คนหนึ่งไว้ที่จะมาพาเราเที่ยวในวันนี้นะครับ พี่นานสวัสดีครับ
แซมเอ้ยค่ะแซมเอ้ย
ซัมเอย
แซมเอ้ยแปลว่าสวัสดีค่ะเป็นภาษาไทยข่าของบ้านเรา
ครับผม
เราเป็นหนึ่งในแปดชนเผ่าสองเชื้อชาติของจังหวัดนครพนมด้วย
โอ้วิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยข่านี่เขาจะเป็นยังไงล่ะฮะ
เอกลักษณ์ที่เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกาย
อ่า
เน้นในเรื่องของสีแดงดำสีนักรบเพราะว่าบรรพบุรุษของเราเป็นนักรบมาก่อนแล้วก็เรื่องของภาษาตอนที่เราเจอกันพี่นายบอกว่าแซมเอ้ยก็สวัสดีค่ะประมาณนี้
ครับ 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 ซัมเอย ถ้าเกิดว่าฉันรักเธอล่ะครับ
คือมั่งไม่
คือมากมาย
ค่ะโอ้โหภาษาได้เลยเยี่ยมมากเลยค่ะ
นอกจากเรื่องของภาษาแล้วยังมีอะไรอื่นๆอีกไหมครับพี่
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบ้านไทยข่าแบบจำลองกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับซัมเอยครับโอ้โหทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เอ้ย
กำลังเตรียมอาหารไว้ให้กับน้องชานนท์ค่ะ
ให้ผมเหรอฮะอุ้ย
โอ้ยอันนี้นะคะเป็นครัวสมัยโบราณของเราแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆก็ยังเป็นแบบโบราณ
ทางด้านนี้คือ
ด้านนี้จะเป็นห้องนอนค่ะเรือนนอนเปลนงเปลนอนทานอาหารก็จะมุมนี้คุยกันโอ้
ครับ ครับผม อันนี้ถือว่าหนึ่งห้องแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องอ๋อครับผม
หนึ่งห้องสองห้องค่ะก็จะโล่งแบบนี้
พี่นานครับผมได้ยินมาว่าชาวไทยข่าเนี่ยมีความเชื่อเรื่องของผีด้วย
สมัยบรรพบุรุษของเรานะคะท่านจะนับถือผีผีปู่ย่าผีตายายพิธีกรรมอย่างหนึ่งนะคะที่ยังหลงเหลืออยู่ตอนนี้คือพิธีเหยาวันนี้จะให้น้องชานนท์ได้ชมจริงๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ เฮ้ย จริงเหรอพี่
จริงค่ะ
ถ้าเกิดว่าผมอยากจะซึมซับความเป็นไทยข่าเนี่ยนะครับผมขอแบบ
อื ม
เปลี่ยนชุดเป็นแบบพี่เลยได้ไหมฮะ
โอ้ยยินดีเลยค่ะ
พิธีเหยาเป็นพิธีกรรมความเชื่อโบราณในการรักษาสุขภาพของชาวไทยข่าครับ ซึ่งภาคอีสานในอดีตมีพื้นที่กว้างใหญ่และไกลปืนเที่ยง การดูแลด้านสุขอนามัยเนี่ยจึงไม่ทั่วถึง แล้วก็เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ชาวไทยข่าจึงหันไปพึ่งภูตผี ซึ่งเป็นสิ่งที่ตนเองนับถือครับ โดยการเหยาเนี่ยเป็นการติดต่อสื่อสารของคนกับผี เพื่อให้ผีช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อน หรือการเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งการติดต่อสื่อสารจะใช้ท่วงทำนองของดนตรี หรือที่ชาวไทยข่าเรียกว่ากลอนลำ โดยมีเครื่องดนตรีประเภทแคน ประกอบการให้จังหวะเหมือนอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
โอ้พี่นานครับเมื่อกี้มันเป็นพิธีที่แบบให้ความสุขทางใจให้ความรู้สึกมากเลยพี่ป้าป้าลุงลุงเขาแบบมีความสุขแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยพิธีนี้แต่ว่าเออเมื่อกี้สุขใจไปแล้วใช่ไหมพี่ผมอยากจะสุขท้องบ้างนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะพร้อมแล้วค่ะ
แทนถึงเวลาสุขท้องของเราแล้วนะครับผมอันนี้เป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่เลยแม่เธอเป็นแม่ครัวของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เริ่มจากตรงไหนดีครับ
อุเลียงอุกระปูค่ะ
อุ
โขลกใช่ไหมคะแม่เทิง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาผสมกับเครื่องปรุงแบบพื้นบ้าน
ไม่ไม่ถึงว่าจะเป็นปูนะครับลองดูฮะมีความมันของมันปูนะครับเป็นลาบไม่ใช่ลาบหมูแต่เป็นลาบเนื้อปู
ใช่ค่ะเนื้อปูเน้นๆข้าวเหนียวดอยค่ะดอยเหนียว
เน้นเน้น ต้องกินกับอะไรไหมฮะ อืม อ
จะรู้สึกืแอมแอมแปลว่าอร่อยมากแอมแอมค่ะ
มอืม แอม ต่อไปครับ
ต้มด้อยค่ะ
ต้มสมุนไพรไก่บ้าน
จี๊ดจ๊าดอ่ะ
จึง เพิ่มอรรถรสในการกินก็คือต้องแทะกระดูกด้วย
นุ่มมากอ่ะเมนูต่อไปครับแม่
ก้อยเทนกลองค่ะ ก้อยไข่มดแดงค่ะ แอมแอม
แอมแอมเลยอ่ะมันมันของไข่มดแดงนะครับมีข้าวคั่วด้วยแม่ทำขายเหอะคุณผู้ชมครับหนึ่งในไฮไลท์ของการเที่ยวแบบชุมชนเนี่ยนะครับก็คืออาหารนี่เองครับผมไปที่ไหนฟินทุกที่เพราะฉะนั้นไปเที่ยวที่ไหนนะครับอย่าลืมไปกินอาหารท้องที่ของพวกเขาด้วยนะครับช่วงนี้ผมขออนุญาตจัดการอาหารสุดแซ่บของผมตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมพาไปเที่ยวต่อครับอร่อยไหมครับพี่ๆครับ
เห็นน้องนนท์นะครับได้กินอาหารถิ่นแซ่บๆแบบนี้แล้วอิจฉาจังเลยครับยังไงน้องนนท์ฮะฝากบอกชาวบ้านหน่อยนะครับเอาของแซ่บๆแบบนี้มาฝากพี่แท่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวครับช่วงหน้าเรากลับมาเที่ยวกันต่อครับ
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart จากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนกันต่อนะครับช่วงที่แล้วน้องนนท์นะฮะได้พาเราเนี่ยไปชมวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเชื่อของชาวไทยข่าที่ชุมชนบ้านโศกแมวจังหวัดนครพนมกันไปแล้วนะครับกิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรตามน้องชานนท์ไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
กลับมาเที่ยวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโศกแมวจังหวัดนครพนมนั่นเองครับพร้อมเที่ยวเรียบร้อยนะครับและผมกำลังมุ่งหน้าครับไปที่ฐานกิจกรรมการเรียนรู้วิถีชุมชนไทยข่านั่นเองครับผมโดยขบวนรถอีแต๊กของเรานี่เองครับผมตามมาเลยครับ Music ไป โอ้โหพี่นายครับที่นี่เป็นฐานกิจกรรมอะไรเหรอครับ
จุดนี้นะคะจุดสาธิตการย้อมผ้าจากไม้มงคลค่ะก็มารู้จักกับคุณแม่ท่อนเลยค่ะผู้ที่มีความรู้เรื่องการย้อมไม้
ครับ
ค่
มงคล
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
แม่ท่อนครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ท่อนครับทำไมเราถึงต้องย้อมผ้าด้วยไม้มงคลล่ะครับ
ไม้มงคลนี่มีความเชื่อมั่นมาตั้งแต่บรรพบุรุษของชาวบ้านไทยขานี่ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่ามีความมงคลของไม้เนี่ยมาอยู่ในตัวเราก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างนี้ป่ะครับ
ค่ะค่ะ
แม่ท่อนแล้วอันนี้คือสีอะไรอะครับจากไม้อะไรเหรอครับ
ไม้กันเกลาค่ะ
ออกมาเป็นสีดำหรือเปล่าครับ
เป็นสีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
สีเหลือง
ค่ะ ประมาณ
จะเป็นเหลืองออกแบบนวลๆอ่อนๆนี้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สีอื่นๆมีจากไม้อื่นๆอีกไหมครับ
มีค่ะ
โอ้ยเต็มเลยฮะมีหลายสีเลยนะครับทำจากวัสดุธรรมชาติหมดเลยป่ะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นการย้อมสีธรรมชาติทั้งหมดเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้ส่วนตัวนี้นะคะเป็นย้อมอะไรคะเมทอนคะ
ย้อมเปลือกมะม่วงกับใบขี้เหล็กค่ะ
ใบ ขี้เหล็กอันนี้จากน้ำครั่งน้ำ
ค่ะ
น้ำครั่ง
ครั่งเนี่ยค่ะครั่งจะเป็นแบบนี้นะเลย
แล้วตอนนี้ล่ะครับ
ตัวนี้จากต้นมะขามบ้านเรา
ขามค่ะ
อือฮึ
แต่อันนี้นะคะจากต้นลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าหรือว่าเพกา
ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงอันนี้เหรอครับ
ค่ะ
ไปแล้วครับ
คนเลย
โอ้ตอนแรกก็นึกว่าแบบเป็นสีดำนะครับแต่พอจุ่มลงไปแล้วเนี่ยสีเขาออกออกจะเหลืองๆหน่อยนะครับ
จะเหลือง
กว่าเราจะได้ผ้าที่เป็นมงคลผืนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็เกือบ สามถึงห้า วัน
ครับให้ผมลองย้อมดูก่อนดีไหมพี่
ใช่น้องนนท์ลองเลยค่ะลองเลย ลงน้ำปูนใส
น้ำปูนใสค่ะ น้ำแช่น้ำปูนใสประมาณสิบนาทีค่ะ
แล้วก็บิดบิดบิด
สีออกยังฮะ
สีออกแล้วก็จะเอามาล้าง
ล้างด้วยน้ำสะอาด
ล้างด้วยน้ำสะอาดต้องผึ่ง
ค่ะ
อืม
ให้แห้งก่อนแห้งเลยแล้วเอามาล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง
ครับ
ชาวไทยข่าส่วนใหญ่จะทำนาในช่วงของฤดูฝนครับ แล้วก็เมื่อว่างจากการทำนา ผู้หญิงจะอยู่บ้านดูแลลูก และทอผ้าไว้ใส่เอง โดยนำเส้นใยที่ย้อมจากไม้มงคลมาทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ปักผ้าเป็นลวดลายตามแบบฉบับของชาวไทยข่า ถือเป็นอัตลักษณ์ที่ควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตของชุมชนนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจริงๆครับ
สำราญใจจังเย้ คุณผู้ชมครับเราได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตของชาวไทยข่ากันอย่างเต็มอิ่มแล้วนะครับส่วนตอนนี้ผมพาทุกคนครับมาเช็คอินที่นี่ก่อนครับทุ่งดอกดาวกระจายที่นี่ครับเขาจะมีดอกดาวกระจายเบ่งบานให้ทุกคนได้ชมตลอดฤดูหนาวเลยครับตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงเดือนมีนาคมนั่นเองครับ พี่นานครับจุดเริ่มต้นของการปลูกทุ่งดอกดาวกระจายที่นี่ครับคืออะไรอะครับ
มีบริษัทมาให้คำแนะนำแล้วก็มาช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
นอกจากชาวบ้านจะมีรายได้เสริมแล้ว
ครับ
ยังเป็นจุดเด่นของเราก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วย
โอ้โหเพราะว่า
ค่ะ
ทุ่งใหญ่มากเลยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเป็นสายถ่ายรูปชอบโพสต์ลงโซเชียลนะครับชอบดอกไม้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อือหือ
ที่นี่เหมาะมาก
ใช่แล้วค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ๆครับผม คุณผู้ชมครับผมได้มีโอกาสไปเที่ยวตามชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทยเลยครับเช่นเดียวกับการที่มาเที่ยวที่บ้านโศกแมว นอกจากที่นี่นะครับจะให้ความสุขแก่ผมแล้วทำให้ผมเนี่ยอยากจะมอบความสุขให้กับคนอื่นด้วยเช่นกันครับผมอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะครับให้บ้านโศกแมวครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวในดวงใจของคุณด้วยอีกหนึ่งที่นะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับทริปหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนติดตามด้วยนะครับไปก่อนบ๊ายบาย
เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่น่าสนใจจริงๆเลยนะครับก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับคนไหนที่สนใจวิถีนะครับวัฒนธรรมที่แตกต่างและมีเอกลักษณ์แบบนี้แนะนำให้ไปเที่ยวกันที่นี่เลยครับชุมชนบ้านโศกแมวอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมครับตอนนี้ฮะเราได้เวลาไปหาของอร่อยในจังหวัดนครพนมทานกันแล้วครับกับคุณเอิร์ธในช่วงสาขาพาชิม
มาถึงช่วงนี้กับสาขาพาชิมนะครับ ตอนนี้เอิร์ธอยู่ที่ท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ อยู่กับคุณก้อยครับ คุณมรกตศรีสุข ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขานครพนมครับ คุณก้อยครับมาถึงที่นี่คุณก้อยนัดมาเจอที่ไร่คุณเตือนใจแสดงว่าที่นี่มีของเด็ดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะพาคุณเอิร์ธมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านเตี๋ยวต่อชามนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่มีความพิเศษกว่าที่อื่นก็คือใช้พืชสมุนไพรจากเกษตรอินทรีย์ของฟาร์มที่นี่เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตามคุณก้อยไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่เหมือนใครกันครับ ก่อนเข้ามาในร้านก็ต้องไปเดินชมไร่ชมสวนก่อน และแล้วก็ต้องมาเจอกับเจ้าของไร่แน่นอนครับ คุณเตือนใจนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ
คุณก้อยบอกว่าที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เหมือนที่อื่น นอกจากเรื่องผักแล้วเรื่องอื่นก็เด็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือที่เนี่ยสูตรเด็ดก็คือที่น้ำซุปได้กลิ่นหอมสมุนไพรนะคะรับรองได้ว่าสั่งชามเดียวไม่พอต้องสั่งต่ออีกชามค่ะ
ความพิเศษของน้ำซุปคืออะไรครับ
ค่ะน้ำซุปที่นี่เป็นน้ำซุปสูตรพิเศษจะได้น้ำซุปกลิ่นหอมจากสมุนไพรจีน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราใช้สมุนไพรในสวนของเราด้วยนะคะไอตัวหมูนุ่มเนี่ยที่นี่จะคัดสรรหมูที่อายุน้อย เป็นหมูจากเพศเมีย เพราะว่าเพศผู้จะมีกลิ่นแรง หมักกับเครื่องเทศสูตรเฉพาะของที่นี่นะคะ แล้วก็ทำเมนูอื่นๆได้อร่อย
แทบจะละลายในปากเลยนะ
ใช่
พี่เตือนบอกถึงความพิเศษขนาดนี้ และที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวเรือวางข้างหน้าแล้ว ลุยครับ น้ำซุปหอมสมุนไพรครับและรสชาติของก๋วยเตี๋ยวนะครับแทบไม่ต้องปรุงเลยครับอย่างอื่นก็เด็ดไม่แพ้กันมาที่นี่สั่งอะไรได้อีกครับ
ก็จะเป็นบะหมี่บกนะคะเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปตัวนี้เป็นหมูมะนาวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือน้ำแตงโมไร้เมล็ดนะคะ
แนะนำว่าควรมาครับมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็เดินชมฟาร์มได้ด้วยและที่สำคัญครับมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการลด ห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ลูกค้าที่ชำระด้วย คิว อาร์ Code ของธนาคารกรุงเทพลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
เส้นทางมาร้านนะครับจากตัวเมืองท่าอุเทนมุ่งหน้าไปจังหวัดหนองคายตามถนนชยางกูลวิ่งมาประมาณสี่กิโลเมตรร้านจะอยู่ขวามือสังเกตจากแตงโมลูกยักษ์อยู่หน้าฟาร์มเลยครับ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษสเทล
และนี่คือตัวแทนนะครับชาวชุมชนบ้านโศกแมวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซมเอย
สำเอยและขอต้อนรับนะครับเพื่อนร่วมคาราวานของผมอย่างเป็นทางการนะครับอาจารย์ยุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ด้านการจัดการมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็สถาปัตยกรรมค่ะด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยววันนี้อาจารย์ยุ้ยจะต้องมาช่วยนะครับทางชุมชนเนี่ยทำเรื่องโฮมสเตย์ก่อนอื่นขอมารู้จักกับชาวชุมชนก่อนดีกว่าชุมชนบ้านโศกแมวเป็นชุมชนท่องเที่ยวมาแล้วกี่ปีครับพี่นาน
สามปีเต็มแล้วค่ะ
สามปีเต็มครับนะมีกี่หลังคาเรือนนะที่บ้าน
สองร้อยเจ็ดสิบห้าหลังคาเรือน
สองร้อยกว่าครอบครัวเป็นชุมชนท่องเที่ยวได้ยังไง
เราเป็นชนเผ่าด้วยชนเผ่าไทยขาบ้านศกแมว
ครับ
เนื่องจากว่าเรามีอัตลักษณ์ความน่ารักเรามีภาษาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็ชุมชนจังหวัดเห็นตรงนี้
อ่า
ก็เลยว่าต้องเป็นชุมชนท่องเที่ยวในอนาคต
ฮะ
เราก็เลยได้เริ่มเติบโตมา
มีเสน่ห์ยังไงไทยขาชาวไทยขาเนี่ย
อันดับแรกคือภาษาอย่างที่
มีภาษาเป็นของตัวเอง
ที่ทักทายไปแล้วบอกว่าแซมเอ้ยแซมเอ้ย
ซัมเอยสวัสดี
ก็คือสวัสดีแล้วก็อย่างฉันรักเธอประมาณนี้
คือมักไหมค่ะ
คือคือมาก
คือคือมากมายคืออย่างวันนี้นะคะอยากจะบอกพี่แท่งว่าคือมากมาย
คือมักไหม
ครับก็จะต้อนรับกันอย่างเต็มที่นักท่องเที่ยวไปอบอุ่นแน่นอนนะครับ
อีกอันหนึงก็คือสีแดงสีดำ
ค่ะแดง
อ่าจะแต่งกายอย่างนี้กัน
ค่ะเน้นดำแดง แต่งกายอย่างนี้กันรวมถึงประเพณีพิธีกรรม
ค่ะ
อืม
พิธีการเหยาบรรเทาคนไข้แม้สมัยใหม่รักไว้เป็นทุนรำฟ้อนเกี้ยวสาวบ่าวเจ้าเป่าแคนสุขได้เรือแสนบนแดนไทยขาศกแมว
ครับ อืม อืม อ่า อ๋อมีสโลแกนด้วยดูเรียบๆนะครับแต่ได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ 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 ผ้าย้อมสมุนไพรไม้มงคลค่ะ
อ่าไหนเอ่ยนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะ
อะไรย้อมอะไรบ้างสีชมพูนี่คือ
อ่า ชมพูนี้จากต้นอลางเปลือกอลางอันนี้จากกันเกลานะคะ
ๆหวานมาก สีหวานทุกอันเลยค่ะ
อะไรได้เสริมใช่
ไทย
รายได้เสริม
ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมชิมอะไรก่อนดี
อุอเลียงก็ได้ค่ะหน้านี้จะอร่อยที่สุดค่ะ
อ่ะมามามา อร่อยตักเป็นคำมาหรือว่าจิ้มหรือว่ายังไงมันถึงจะมันถึง
ตัก ตักเป็นคำ ได้ทั้งสองอย่าง
ได้ทั้งสองอย่าง
จะแซ่บ
ค่ะ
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 อาจารย์อยากจะลองกับดอกไม้ อันนี้คือดอกอะไรคะ
ดอกผักติ้วค่ะ
ดอกผักติ้ว
ถามก่อนนะอาจารย์นะไม่ใช่อาจารย์ลองไปเรื่อยไม่ได้นะ
ผัก ผักสมุนไพรค่ะอาจารย์ ที่เอามาวันนี้ทานได้หมดทุกอย่าง
ทานได้หมดเลย
โอ้
เลย
นะ
มันสวยมากค่ะ
ค่ะ
เออ เป็นธรรมชาตินะพื้นถิ่น
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็จะไปเจ่าบองค่ะค่ะ
แจ่วบองมั้งนะฮะแจ่วบองมั้ง
รสชาติไทยขาจะไม่เหมือนใครค่ะ
ต้องชิมกับผักกูด
โอ้โหนัวมากนัวมาก
คือ แอบมองผักกูดมานานแล้วค่ะพี่แท่ง
เรียกว่านัวนัวนะฮะเข้มข้น
อันนี้ผักกูด
คือแอบมองผักกูดมานานแล้วมัน
ผักกูด
ผักกูดค่ะ
หายากมากเลยค่ะ
ทานกับนี่เหรอ
หายากมากค่ะ
จ้ะ
จริงเหรอ
อยู่ตามลำห้วย
ใช่มันต้องน้ำสะอาดอะ
ค่ะ
นี่ฮะเสน่ห์ของการเที่ยวนะครับเราได้ทานอาหารพื้นถิ่นอ่ะเดี๋ยวเรามา
ผักกูดตัวนี้ ค่ะ อันนี้ชิมอ่อมอาเรียง
ถึงอันที่ชานนท์ไม่ได้ทานบ้าง
เนื้อปูแล้วก็ใส่ผักชี
อันนี้มีเนื้อกับ
อ่า
ผักชี
ใช
ชีลาว
ผักชีลาว
่
อ่าอ่าพอได้
ค่ะ
ค่ะ
กลิ่น
ค่ะมันจะกรุบกรุบดังกรุบกรุบเลยอ่ะ
อืมนี่ก็คือพาข้าวต้อนรับนักท่องเที่ยวตอนนี้ชุมชนขาดอะไรขาดเหลืออะไร
ค่ะ หมด แต่ ทำไมเขาถึงจะรู้จักเรามากขึ้นเราอยากได้มาตรฐานรับรองโฮมสเตย์ค่ะพี่แท่งอยากได้ตรงนี้
อยากทำโฮมสเตย์
ใช่ค่ะให้
อยากให้คนรู้จักเรามากกว่านี้ให้คนไปเที่ยว
ให้ ใช่ค่ะให้มีมาตรฐาน
อาจารย์หลังจากที่เราได้คุยกันในห้อง
ครับ อืม
ก็เห็นเลยว่าเรามีของดีมากๆหลายอย่างเราจะพยายามจัดการพื้นที่ของเราไปในทิศทางเดียวกันยังไงบ้างอันดับแรก Facebook แล้วก็เว็บไซต์กลางเราก็มามองว่าเราเนี่ยเป็นชุมชนไทยข่า
อืม
Heritage Heritage ก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เราได้รับมาจากปู่ย่าตายายของเราแผนที่เราจะทำก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็สื่อความหมายแบบใหม่โศกแมวทาสแมวทั้งหลายก็คงคิดเอ๊ะจะมีแมวอยู่ที่นั่นหรือเปล่า มีหรือเปล่า
อืม
มีค่ะมีเยอะเลย
คะ มีด้วยพูดคำว่าโศกแมวเราอาจจะเริ่มต้นจากไทยข่าก่อนแล้วเราก็นำตัวแมวเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า อ่า
ถอดรูปร่างแมวให้ดูเข้าใจง่ายขึ้น
เป็นแมวแต่ว่าสีไทยขาไหม
เออ
ครับ
แมวผ้าสบายไทยข่าอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็ทำทุกอย่างให้มันอยู่เป็นก้อนเดียวกันองค์กรกลางของเราที่อาจารย์ดูแลขายของทุกอย่างที่เรามีนู่นนี่นั่นจับมารวมกันให้อยู่ในศูนย์ของเราที่ทำทั้งหมดเนี่ยเราจะขายต่างชาติด้วยแล้วก็อันนี้คือการขายบ้านพร้อมประสบการณ์เยอะแยะเลยที่อยากจะขายบ้านกับเราเรือนของเราเป็นเรือนพื้นถิ่นของแท้เราไม่ได้สร้างขึ้นมา
อืม อืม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 
แล้วมาพักกับเจ้าของบ้านคุยกันข้างหลังว่าแต่ละคนมีเอกลักษณ์เด่นมากกับพี่เท่ง
ครับ
หลังที่หนึ่งหลังคุณยายพรก็เรื่องของทอผ้าลายขีดหลังคุณยายเขืองก็เรื่องหม่อนไหม
ครับ
คุณเยาวภาเนาะก็จะเป็นเรื่องของบ้านไร่กาแฟ
เยาวภา
อ่า
เหมือนไปนอนบ้านพี่อย่างเงี้ยหนูก็จะได้กินของอันนี้แล้วพี่ก็จะพาหนูเที่ยวหนูไม่ใช่แค่นอนโรงแรมจ่ายตังค์
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหนูก็เอานั่งขับรถไปเที่ยวเองอาหารที่จะสื่อได้ถึงจิตสัมผัสเรียกอย่างนี้ลิ้นสัมผัสว่าความเป็นไทยข่าของเราเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงแล้วประเด็นสำคัญคือเราจะขายของที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเขาหลังจากที่เขากลับบ้านเราไปแล้วแล้วก็อีกอันนึงเพิ่มมูลค่าขึ้นมามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์บ้านที่
อืม อืม ฮะ
modern แล้วเราตัวนี้เข้าไปใส่บ้านเราก็จะเด่นขึ้นมา
ยิ่งเป็นสีไม้มงคล
อืม
ใช
ค่ะในเดียวกัน
่ ทุกอย่างเวิร์กช็อปแล้วใช้เวลานานทอผ้านานกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์กลับบ้านอาจเปลี่ยนมาเป็นการทำกำไล ปักผ้าที่เราทำเสร็จภายในชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านได้เลยแผนที่ตำแหน่งจุดที่เราจะไปเที่ยวกันมีอะไรบ้างจุดประสงค์ด้วยกันคือให้คนในพื้นที่สามารถอยู่อาศัยทำงาน
ครับ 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 ครับ
และ
อืม
พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้เงินจะเข้าสู่ชุมชนจริงๆ
นะครับทั้งหมดนี้ไม่ได้แค่เสนอไอเดียนะแต่เดี๋ยวอาจารย์จะช่วยทำให้เลย
ทำให้ทำให้ค่ะทำให้
โอ้โห
อยากทำค่ะทำให้
อุ้ย ขอบคุณค่ะอาจารย์อรัวอรัวค่ะอรัวค่ะ
นี่ไม่ได้มาคุยมาแนะนำอย่างเดียวเดี๋ยวอาจารย์จะลงมือทำให้ด้วยพอทำเป็นแล้วเดี๋ยวก็เก่งเอง
โหมีพลังใจขึ้นมากเลยค่ะ
นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศไปเที่ยวบ้านเราหน่อยครับ
ก็มาไหว้พระธาตุพนมนะคะชื่นชมวิถีประเพณีหมอเหยา อัตลักษณ์ที่โดดเด่นและชิมอาหารเลิศรสอาหารพื้นถิ่นของเราเชิญมาที่ไทยข่าบ้านโศกแมวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะอรัวอรัวแซมเอยค่ะ
ทางรายการและธนาคารกรุงเทพนะครับขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนไทยข่าบ้านโศกแมวจังหวัดนครพนมนะครับขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมแล้วก็ยั่งยืนต่อไปครับ วันนี้นะฮะหมดเวลาแล้วนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเสาร์หน้าเราเจอกันใหม่ในรายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนครับวันนี้เราสี่คนลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนมนะครับไปรู้จักกับชาวไทยแสกที่บ้านอาจสามารถกันครับ
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ